สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 14 กันยายนค่ะ พร้อมกับอัปเดตพายุนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ช่วงเช้ามีฝนบางพื้นที่นะคะ ในภาคอีสานและสปป.ลาวค่ะ ในช่วงบ่ายค่ำฝนจะกระจายตัวมากขึ้น แล้วก็จะมีฝนตกหนักตามแนวลมพัดสอบค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องได้ตามภาคต่างๆค่ะ และในช่วงดึกฝนเน้นในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานล่างค่ะ อัปเดตเส้นทางพายุนะคะ พายุไต้ฝุ่นหมุยฟ้า โซนร้อนเมอบก และพายุโซนร้อนนันมาดอค่ะ ทั้ง 3 ลูกนี้นะคะ ไม่ส่งผลกระทบกับอากาศประเทศไทยโดยตรง ทั้งหมดนี้นะคะ จะเคลื่อนตัวไปที่เกาหลี ญี่ปุ่น และจีนค่ะ ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ และเมื่อเวลาบ่าย 3:45 น.เมื่อวานนี้นะคะ น้ำป่าจากเทือกเขาคิชฌกูฏค่ะ จังหวัดจันทบุรี ไหลลงมาสู่คลองตะเคียนนะคะ ผ่านหน้าวัดเทพทันทอง อำเภอเขาคิชฌกูฏ โดยน้ำนะคะ มีสีขุ่นแดงและไหลเชี่ยวมากค่ะ ได้พัดพาเอากิ่งไม้และต้นไม้นะคะ จากด้านบนลงมาด้วยค่ะ และเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนนี้นะคะ ที่วัดนี้ค่ะ ได้ถูกน้ำป่าไหลหลากนะคะ พัดศาลาเดินจงกรมเสียหายค่ะ และน้ำก็ยังได้กัดเซาะตลิ่งนะคะ ทำให้กุฏิเกือบพังเสียหายอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปของนุ้ยนะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนนะคะ เขียนมาบอกนุ้ยได้ที่ใต้คลิปค่ะ เขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศกันได้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ประเทศไทยค่ะ ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง ภาคเหนือนะคะ การกระจายตัวของฝนทางภาคเหนือค่อนข้างดีเลยค่ะ 70% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี การกระจายตัวของฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ การกระจายตัวของฝนที่ภาคใต้นะคะ ก็อยู่ที่ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ค่ะ และในช่วงวันที่ 15-20 กันยายนค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ ทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย